สถานีตำรวจภูธรม่วงค่อมอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลและประกอบพิธีฌาปนกิจศพคุณพ่อบุญสินผลวาดประธานฝ่ายฆราวาสขอเรียนเชิญค่ะ ขอกราบนิมนต์ท่านพิธีการสกลสังวโรรักษาการเจ้าวาดวัดศรีรัตนาวาสพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลและประกอบพิธีฌาปนกิจศพ คุณพ่อบุญสินผลวาดประธานฝ่ายสงฆ์ขอกราบนิมนต์ค่ะ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน
ค่ะและหลังจากที่ท่านประธานในพิธีนะคะได้ประกอบพิธีฌาปนกิจศพเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอกราบนิมนต์พระภิกษุสามเณรขึ้นวางดอกไม้จันทร์และตามด้วยท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะคะโดยใช้บันไดทั้งสองฟากข้างและเชิญท่านลงด้านหน้านะคะเพื่อที่ทางคณะเจ้าภาพจะได้ทำการขอบคุณท่านค่ะและในนามของคณะเจ้าภาพนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์สกลสังวโรค่ะที่ท่านได้เมตตาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในวันนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านพันตำรวจโทอภิวัฒน์บุญสว่างที่ท่านได้ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสในวันนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านพันตำรวจตรีวีรพลชื่นชมค่ะที่ท่านได้เกียรติเดินทางมาเป็นรองประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสในวันนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่ได้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลและรวมถึงท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่ได้สละเวลามาร่วมในพิธีฌาปนกิจศพในวันนี้นะคะ
อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปสโมสุโข
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะขึ้นวางดอกไม้จันทร์ได้เลยนะคะโดยใช้บันไดทั้งสองฟากข้างและเชิญท่านลงด้านหน้าค่ะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะและหากวันในงานวันนี้นะคะมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่สมควรมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดหรือขาดตกบกพร่องไม่ว่าจะเป็นในนามของคณะเจ้าภาพและตัวของพิธีกรขอกราบประทานอภัยและขอขมาอภัยไว้ณโอกาสนี้นะคะและที่ขาดไม่ได้ค่ะขอกราบขอบพระคุณเครื่องเสียงของพะเยาสาวบ้านหนองเสา หมู่ที่ 8 ตำบลโคกตูมค่ะ
ไปสบายนะ
มีงานครั้งต่อไปนะคะไม่ว่าจะเป็นงานขาวดำหรืองานมงคลต่างๆสามารถเรียกใช้พะเยาสาวบ้านหนองเสาหมู่ที่ 8 ตำบลโคกตูมได้นะคะขอกราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะขอบคุณมากค่ะ
ให้หวยด้วยเด้อ หวยเด้อ ใจดีมีความสุขเด้อ
เห็นแฟนมา
นั่นน่ะ
เดี๋ยว
ถ่ายรูปตัดสินเป็นข้อ7เลยนะเนี่ย
เออ ลุงศิลป์เอ่ยมาส่งเราเด้อให้ร่วงให้ลงถือเลข ลอตเตอรี่เด้อ ส่งฮอด
ได้นิดเดียวคุณเนี้ยไม่ได้